สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 200,000 ต้นๆเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่สำหรับตัว Avanza ไม่ควรพลาด ร้านของเรามีให้เลือกหลากหลายคันค่ะ และคันที่ปุ่นพามารีวิวนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งาน คันนี้จะน่าใช้งานแค่ไหนเดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นขายดีได้เป็นตัวรถ TOYOTA AVANZA รุ่น 1.5 ตัว G รถปี 2013 เกียร์ออโต้ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ได้เป็นตัวรุ่นขายดีกันอีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับกวงเส็งของเราค่ะ วันนี้ปุ่นอยู่กับตัว TOYOTA AVANZA รุ่น 1.5 ตัว G รถปี 2013 เกียร์ออโต้ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าราคาดีมากๆ จากราคาหน้าป้ายปกติ 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จองจัดจบกับพวกเราเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น แล้วเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อน ซึ่งสำหรับตัวคันนี้เขาได้เป็นตัวกระจังด้านหน้าตกแต่งมาด้วยตัวโครเมียมรับกับตัวโลโก้ของตัวโตโยต้ากรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว มาพร้อมกับตัวด้านล่างกันชนสภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอและได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งคันนี้มีมาให้กันถึงคู่หน้าค่ะ ด้านข้างตัวรถของเขานะคะ สภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดการขีดไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือการเกิดอุบัติเหตุชนหนัก ได้เป็นตัวล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งสำหรับตัวคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมมาจากโรงงานโตโยต้าซีรีส์ยางที่เขาใช้ก็จะเป็นตัว 195/60 ขอบ 15 นั่นเองค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ซอกซับในต่างๆหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะไขหรือการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คของคันนี้ค่ะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่ได้เป็นตัวโครงสร้างตัวรถเดิมๆทุกจุดสำหรับตัวภายในคอนโซลของเขาได้คุมโทนไปด้วยตัวสีดำภายในคอนโซลสภาพสวยคันนี้ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักหรือร่องรอยของเล็บมือสัตว์มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นวิทยุ AM FM MP3 สามารถใช้งานได้คันนี้สามารถเชื่อมต่อ AUX และ USB ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์ของเขาคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดขับขี่ง่ายขับขี่สนุกอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวเบาะของเขานะคะได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดตกแต่งมาด้วยตัวลายกราฟิกแล้วเรียบร้อยเบาะผ้าสภาพดีทั้งหมด3แถวตอนบอกได้เลยว่าใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆด้านท้ายตัวรถคันนี้เดี๋ยวบุญพามาชมไปพร้อมๆกันต่อ ซึ่งด้านท้ายตัวรถของคันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับตัวด้านบนเลย ซึ่งได้เป็นตัวสปอยเลอร์ เท่านั้นยังไม่พอมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อีกแล้วเรียบร้อย กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานก็จะเป็นของโรงงานโตโยต้ามาตรงรุ่น ด้านตัวไฟท้ายสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว และด้านล่างกันชนของตัวรถสภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมนั่นเองค่ะ สำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายตัวรถคันนี้ปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน สติกเกอร์เหรียญบาทเดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คสภาพดีไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ หัวน็อตด้านท้ายไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสำหรับตัวเพดานด้านบนตัวรถไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยันได้เป็นตัวแอร์ราวมาแล้วทั้งหมด2แถวตอน เดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดเด็กๆไม่ร้อนงอแงอย่างแน่นอนค่ะ ตัวเบาะของเขาเบาะผ้า3แถวตอนสภาพสวยสภาพดีมีที่เก็บสัมภาระมาให้ถือว่าค่อนข้างเยอะ เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีเป็นตัวเบาะแถวตอนที่ 3 ที่สามารถพับลงไปได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับนะคะ สภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีดเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบ ซอกด้านข้างประตูหัวน็อตสภาพสวยมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการสาดสีมา ด้านบนตัวฝั่งคนขับนี้ได้เป็นรอยเม็ดอาร์คเดิมๆร้านของเรารับประกันเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100%นั่นเองค่ะ สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูฝั่งคนขับ มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับออโต้กระจกมองข้างของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อย ซึ่งตัวพวงมาลัยของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัย power มาแล้วทั้งหมด 3 ก้าน พวงมาลัยสภาพดีได้เป็นตัวระบบความปลอดภัย Airbag คันนี้บอกได้เลยว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติ และเลขไมล์ของคันนี้เขาวิ่งใช้งานไปที่ 100,000 กับอีก 60,000 กว่ากิโลเมตร ตัวเบาะผ้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ภายในตัวรถออปชั่นคันนี้บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆพร้อมใช้งานกันมากๆ และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมห้องเครื่องของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด 1.5 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซอกด้านข้างตัวรถต่างๆ หัวน็อตสภาพดีรอยเม็ดอาร์คสวยคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนหนัก คันนี้ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือว่าร่องรอยของการชนหนักด้านหน้านั่นเองค่ะ ซอกด้านข้างฝั่งคนขับก็มาพร้อมกับตัวแผ่นเพจหัวหมุดเดิมจากโรงงานสภาพดีไม่มีร่องรอยการย้ายมา มาพร้อมกับตัวฝากระโปรงด้านหน้าสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์มอกตรงนี้บอกได้เลยว่าเดิมๆจากโรงงานทุกจุดแผ่นกันความร้อนแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาเลยค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งราคาถูกๆออปชั่นเยอะๆไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับ Avanza คันนี้ได้เป็นตัวรถปี 2013 สภาพสวยสีขาวอีกด้วย ในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ @car988 มีด้านหน้าและหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ